สวัสดีจ้า มะเขือ ทอมเจ้ามะเขือ มาจะกิน ส้มตำ ตำน้ำปูจ้ะตำปลาร้าน้ำปูกุ้งสด กุ้งเนี่ยหนูเอาขี้ออกแล้ว เนี่ย เอาไม้จิ้มฟันนะจ๊ะ ควักออก ง่าย มาจ้ะ Hi everyone, today I eat papaya salad with raw shrimp. ขนมจีน นี่ เอาขนมจีนก่อนเด้อ ขนมจีนซื้อจากวิลล่า น้ำปลาจ้ะ กินไปเล่าไปเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอัน บางคนสงสัยว่าทำไมไม่เปิดตัวแฟนทำไมไม่โชว์บ้านโชว์อะไรอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังจ้ะ มาจ้ะ อะไรแตกเด้อ มะเขืออยู่นู่นลูก อย่างแรกเลย ทำไมไม่โชว์แฟนเหมือนคนอื่นเขาทำไมไม่เอาแฟนมานั่งกินข้าวเหมือนคนอื่นเขา แกไม่ชอบจ้ะ ขนาดถ่ายรูปแกยังไม่ค่อยอยากถ่ายเลย เราไม่บังคับกัน แล้วอีกอย่างคือ วันหนึ่งแกกินข้าวมื้อเดียว มื้อค่ำจ้ะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแกกินมื้อเดียว แต่ในเวลานิวทำคลิปนิวจะกินมื้อเช้า มื้อเช้ามื้อแรกที่ ร่างกายเราต้องการอาหาร บางคนก็จะพูดว่า คนอื่นเขายังโชว์เลย ทำไมไม่เอาโชว์ ถามว่าหนูอยากให้แกมาลองนั่งออกก็อยากอยู่จ้ะแต่ว่า แกไม่ออกแกไม่ชอบ ให้แกหนูนั่งกินแล้วให้แกมานั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ถามแกรอบเดียวแกว่าแกไม่ เอาก็ไม่ได้ถามอีกจ้ะ บางคนก็ให้โชว์บ้านหน่อย ยังไม่ได้มีความลับไม่ได้ปิดบังเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ บ้านหนูก็พออยู่พอ ก็เหมือนบ้านคนอื่นนะจ๊ะเพราะอยู่ไม่ได้สร้างใหญ่เลยอยู่โตร่ำรวยอะไร ที่ไม่โชว์บ้านเพราะ ยายหนูอยู่บ้านคนเดียวจ้ะ มันอันตรายต่อแก ขนาดยังไม่เคยโชว์บ้านนะ ยังมีคนเอาชื่อหนูไปอ้าง น่าจะเป็นคนที่รู้จักหนูรู้จักบ้านหนู ละแวกนั้น ว่าหนูให้ไปเอาข่าไปเอาตะไคร้ ไปเอาน้ำผึ้ง ทั้งที่แบบ แกขยันขยอให้หนูเอามาหนูไม่เคยเอามาเลย แล้วไปหลอก ให้หนูไปขุด เอ้ยหลอกให้ยายหนูไปขุด ข่าขุดตะไคร้ วันนี้ให้ไปเอา แล้วก็ยืมตังค์ ยายหนูกลับ บอกว่าไม่มีน้ำมันกลับไอ้หนูให้มาเอาของ แต่ไม่มีน้ำมันกลับ ขอยืมตังค์ยาย เผอิญวันนั้นยายหนูก็ไม่มีตังค์ ยายหนูแกเอะใจตั้งแต่เรื่องน้ำผึ้งแล้วจ้ะ เพราะหนูไม่ชอบกินน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้แกคอยจะซื้อไว้ให้ ให้มากินที่กรุงเทพ ยังไม่เคยเอามาเลย เพราะหนูไม่ค่อยชอบกินของหวานๆจ้ะ แกก็เลยไม่ได้ให้ยืมตังค์ แกก็ไปขุดข่า เพราะหนูเป็นคนแบบกินสมุนไพรแกก็เลยคิดว่า ข่าตะไคร้ไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ย พอยายหนูไปขุดข่าขึ้นไปรื้อบ้าน รื้อ ชั้นบนชั้นล่างรื้อหมดทุกซอกทุกมุมเลยจ้ะ ยายนิวกลับมาจะขุดข่าขุดตะไคร้ก็ ไปแล้ว เปิดแนบไปแล้วแต่ไม่มีอะไรหายหรอกจ้ะมันไม่บ้านหนูมันไม่ได้มีของมีค่าอะไร นอกจากทีวีตู้เย็นของมีค่าก็ จะใส่ตู้ล็อกใส่กุญแจไว้ ใส่ตู้เสื้อผ้าจ้ะ ไม่ถึง10 นาที ค้น <coughs> นั่นแหละจ้ะ ก็เลยทำให้หนู ไม่อยากโชว์บ้าน ที่พิโลก พอไม่โชว์บ้านก็หาว่า มีความลับ พอไม่โชว์แฟนก็หาว่าเป็นเมียน้อยเขา คนเรานั่นก็ช่างคิดเนาะ มีแฟนฝรั่งเขาไม่ ทำมาไม่ ให้เงินเดือนเงินกินหรือ หนูกับเขาพาไปเที่ยวบ้านมั่งหรือยังพาไปเที่ยวประเทศเขามั่งหรือยัง เจอพ่อแม่เขาหรือยัง ถามปัญญาเป็นญาติฝ่ายไหนเนาะ ก็บอกตรงนะยังไม่เคยไป แต่พ่อแม่แกเจอแล้วเจอพ่อแกผ่านโทรศัพท์ แต่ตอนนี้แกเสียแล้วจ้ะ แม่แกก็เจอแล้วแม่แกมา ประเทศไทย เพื่อนฝูงเขาก็ เจอหมดแล้วก็ถามว่า อยากมีเมียน้อยไหม ถ้าเธอจะเอาอะเวลาไหนให้ฉันเป็นเมียน้อย ฉันก็อยู่กับเธอตลอด24 ชั่วโมง บอกว่า อยากมีเมียน้อยก็บอกเด้อ เราจะไปให้เองหรอก คนไม่รักเราอย่าไปรั้งจ้ะ ถ้าเขาคิดมีคนใหม่เมื่อไหร่แสดงว่าเขาไม่ได้ รักเราแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนอยู่ด้วยกันนะ คุยกัน ว่า ถ้าจะมีเมียน้อย หรือจะมีผู้หญิงอื่น ให้บอกกันมาเลยตรงๆไม่ต้องไปแอบมี ไม่ฆ่าไม่ตามฆ่าตามแกงหรอกนะ จ้ะ หมดรักกันแล้วก็ปล่อยกันไป หมดรักกันแล้วก็ปล่อยกันไปอย่าไป ฆ่าไปแกงกัน ฆ่าแกงกันไปมันก็ ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดีขึ้นจ้ะ มีแต่เสียก็เสียสูญเสียก็สูญเสีย คุณ เราอะถ้าเป็นตัวเราเราไม่รักเขาแล้ว เราก็ไปคุยกับเขาบอกเขาตรงๆว่าไม่รักแล้ว แค่นั้น ก็อย่างว่าแหละจ้ะบางคน ความคิดมันไม่เหมือนกันบางคนก็ง่ายว่าโอเค เราไม่รักคุณแล้วนะคุณจะไปก็ได้อะไรเงี้ย แต่หนูจะให้คิดไว้ว่าถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งมีผู้ชายมาบอกว่า แฟนเรามาบอกว่าเขาไม่รัก ไม่ได้รักเราแล้วเขาหรือว่าเขามีผู้หญิงใหม่เงี้ยบอกเขาไปเลยว่า แล้วต่างคนต่างไปเลย จบกันได้ดียังเป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน อย่างของนิวเนี่ย แฟนเก่า เป็นคนไทยจ้ะ มันไปกันไม่ได้ก็คุยกันตรงๆเลยจ้ะ คุยกัน ว่ามันไปกันไม่ได้นะ ก็เลิกกัน แต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันจ้ะ เป็นเพื่อนกัน มี ปัญหาอะไรก็ปรึกษากัน มีปัญหาอะไรก็ ช่วยเหลือกัน เป็นเพื่อนกันได้ ไม่ เราไม่ได้ไปคิด เหมือนที่ผ่านมา นั่นแหละจ้ะ หนูก็ ง่ายๆ แฟนทุกวันนี้แฟนนิวก็ยังคุยกับ ภรรยาเก่าเขา หนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าการคุยกัน คุยแบบเปิดเผย คุยเรารู้ว่าเขาคุยอะไรกัน เราเห็นว่าเขาคุยอะไร เขาไม่ได้มีความลับ ไม่ได้ปิด เวลาเขาคุยเขาก็มาบอกเราหมดว่าเราคุย วันนี้ฉันคุยกับเขานะ เรื่องนี้ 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 อะไรเงี้ย อันที่จริงหนูก็เลยบอกว่าที่จริงเราไม่ต้องบอกหนูหรอก ไม่ต้องบอกหนูหรอกว่าคุยอะไรมั่ง แค่บอกว่า วันนี้ ฉันคุย ฉันติดต่อไปกับแฟนนะ อะไรเงี้ย ก็บอกเวลานิวคุยกับแฟนเก่านิวก็บอกแกว่า เนี่ยมัน ส่งข้อความมาบอกงี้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 อะไรเงี้ย ก็คุยให้แกฟัง แกก็รับฟัง แกก็ เหมือนปรึกษาแกแล้วก็ไป บอกอีกทีหนึ่งเหมือนกันจ้ะ มันเหมือนแบบปรึกษากันมากกว่า ไม่ได้แบบ เลิกกันไม่ได้เกลียดกัน บางคนนี่เลิกกันแบบ ฆ่ากันแกล้งกันมันไม่มีประโยชน์หรอกจ้ะ มันมีแต่เสียกับเสีย เราฆ่าเขาไปเขาก็ไม่กลับมารักเรา ถึงเราจะเอา น้ำกรดไปสาดเขา เอาคนไปทำร้ายร่างกายเขา เขาก็ไม่กลับมารักเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะ ถ้าเขาไปแล้วปล่อยเขาไป เราต่างหากที่จะต้องดำเนินชีวิตต่อไป เราต่างหากที่จะต้องเข้มแข็ง แล้วก็ ทำให้มันดีกว่าเดิม ทำให้มันดีกว่าที่ ผ่านมา ไม่มัวมานั่งอาฆาตแค้น ไม่มัวมานั่งจมปัก นั่นแหละจ้ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด ทางออกที่ดีที่สุด ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน อิ่มแล้ว เส้นมะละกอมันไม่ สับไว้หลายอาทิตย์ละ มันออกจะเหนียวๆหน่อยๆ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้ะ Thank you for watching my video ค่ะ See you next video.